อ่านี่คือ อ่าผม จะขอผมลุงยงชูธงลุย จะขอสัมภาษณ์นะครับ ลูกชายท่านเอ่อท่านไขแสงสุกใสอดีตสสนครพนม อ่าคือลูกชายคนนี้ชื่อชัยนาม เอ่อสุกใสหรือชื่อชื่อนิกเนมเขาว่าดงหลวง อ่าเขามีพี่สาวชื่อ อ่าอ่าชื่อนิกเนมอ่าชื่อชื่อชื่อบุญนาค
บุญนาค บางทราย
อ่าสุกใส นะครับ แล้วก็ ชื่อเล่นว่าบางทรายไอ้บางทรายคือห้วยน้ำสำคัญที่ไหลผ่านภูพานเป็นสายเส้นเลือดส่วนดงหลวงก็เป็น ชนชาติซึ่ง โซ่นะครับ แต่ก่อนเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในที่ ใจกลางภูเขาก็ว่าได้นะครับ แต่เดี๋ยวนี้เป็นอำเภอหนึ่งนะดังนั้นเนี่ยเราจะจัดงานเปิดถ้ำไขแสงสุกใสขึ้นในวันที่หนึ่งพฤษภาเนี่ยก็เลย ชัยนามได้มารู้จักกับ พวกอาทั้งหลายเนี่ย ครั้งแรกเนี่ยแล้วก็ได้ฟังที่จะจัดงานอย่างนี้ เรามีความรู้สึกยังไง อ่าขอให้พูด ออกความรู้สึกนะครับ
ครับครับก่อนอื่นต้องขอสวัสดีทุกๆท่านนะครับคือผมก็เป็นบุตรชายโดยตรงของคุณพ่อไขแสงสุกใสนะครับ
อ่าอ่าครับ อ่า
คือ งานนี้ที่คุณอายงและคุณหมออนุวัฒน์เนี่ยเป็นแม่งานในการที่จะจัดพิธีเปิดเอ่อเป็นแหล่งท่องเที่ยว ภูพานที่ภูไม้ฮาวอำเภอดงหลวงจังหวัดมุกดาหารนะครับโดยใช้ชื่อว่าเอ่อถ้ำไขแสงสุกใสเนี่ย ผมมีความรู้สึกยินดีและมีเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่คุณอาทุกๆท่าน ให้โอกาสแล้วก็ยังให้เกียรติรักและเคารพพี่ไขแสงสุกใสอยู่ คุณพ่อเนี่ย ผม วัยคุณพ่อเนี่ยห่างกับผมห้าสิบปี แต่คือคุณพ่อเนี่ยบอกเสมอหรือว่าผมเห็นตลอดตั้งแต่ผมจำความได้ตั้งแต่ผมเป็นเด็กเนี่ย ที่บ้านผมเนี่ย ไม่ว่าแต่คนทุกระดับชั้นสสรัฐมนตรี พ่อค้าแม่ค้าไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี หลายๆท่านนะครับก็แวะเวียนมาหาที่บ้านผม พี่แสงเนี่ย เป็นผู้ให้ มีแต่ให้ มีแต่ให้น้องๆไม่เคยคิดที่อยากจะมีเงินทองแต่เงินทองของพี่แสงเนี่ย หามาได้ตลอดหามาได้ก็มาช่วยจุนเจือน้องๆใครตกทุกข์ได้ยาก พี่ไขแสงช่วยเหลือ งาน ที่พี่ไขแสงได้ ชื่นใจก็คืองานเจ็ดสิบปี ของพี่ไขแสงล้างมือในอ่างทองคำที่ฐานเศรษฐกิจก็มีทางคุณอาหลายๆท่าน ให้การสนับสนุนและ พี่น้องประชาชน มาร่วมงานกันอย่างคับคั่งนะครับ อันนี้พี่ไขแสงเสียชีวิตร่วมยี่สิบปีแล้ว แล้วทางคุณอายงเนี่ยที่เป็นแม่งานเนี่ย คือก็อยากจะ ทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวชื่อว่าถ้ำไขแสงสุกใส ผมก็รู้สึกว่าผมดีใจที่ นักต่อสู้เพื่อประชาธิปไตยหลายๆท่านหรือสมาชิกพรรคสังคมนิยมแห่งประเทศไทยในอดีตยังเคารพรักพี่ไขแสงสุขใสและก็เชิดชูให้สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ของประเทศไทยซึ่ง คนส่วนใหญ่ยังไม่เคยเห็นสถานที่แห่งนี้แต่ครั้งนี้ถ้าเราได้ทำพิธีเปิดเป็นถ้ำไขแสงแล้วเป็นจุดไฮไลท์ จุดท่องเที่ยวแล้วเนี่ย แน่นอนครับคือต้องมี ประชาชนหรือคนรุ่นรุ่นหลังๆ พร้อมที่จะเข้ามาเรียนรู้ประวัติศาสตร์
ครับ
ของประเทศไทยว่า
ครับ
ยุคสมัย สิบสี่ ตุลาหรือก่อน
อ่า
สิบสี่ ตุลานี่
ครับ
ไม่ว่าใครต่อใครประชาชนชาวบ้านหรือใครที่ไม่มีอำนาจ
ครับ
จะคิดจะทำอะไร ก็โดนกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์หมด
ครับ
จนกระทั่งต้องหลบหนีเข้าป่าเพื่อเอาตัวรอด
ครับ
พี่ไขแสงเนี่ย ก่อนที่จะเข้าป่าเนี่ยแกไม่เคยคิดที่จะเข้าป่าแต่ด้วยความที่ว่า
ครับ
เอ่อ มีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งซึ่งเป็น ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองบอกว่าต้องหลบหนีเข้าป่าแล้วถ้าไม่หลบหนีเข้าป่าเนี่ย คุณจะไม่มีชีวิตอยู่นะ จนกระทั่งพี่ไขแสงต้องหลบหนีเข้าป่า รถ รถยนต์ซีตอง พี่ไขแสงเป็นเจ้าของใช้รถซีตองอยู่ แต่ก็ต้องมอบให้ ดร.บุญสนองบุญโยธยานซึ่งเป็นเลขาธิการพรรค สังคมนิยมแห่งประเทศไทยได้ใช้ เพียงแค่วันเดียว ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบเก้า ดร.บุญสนองบุญโยธยาน ถูกลอบสังหาร คราวนี้ คิดว่าการที่ทางการ ลอบสังหารดร.บุญสนองนี่ไม่น่าจะใช่น่าจะเป็นพี่ไขแสงสุขใสเพราะว่าพี่ไขแสงสุขใสเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นตัวการซึ่งเป็น คนที่ทางการหมายหัวเอาไว้มากที่สุดท้ายนี้ ผม อยากจะเชิญชวน ทุกๆท่านที่รับชมในช่องของคุณอายงเนี่ย ได้มาถ้ามีโอกาสได้มาเข้าร่วมมาเที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวเราจะมีกิจกรรมตั้งแต่วันที่
มาเที่ยว
สามสิบ เมษายนนี้นะฮะแต่พิธีเปิดเนี่ยจะเป็นวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม นะฮะยังไงก็ขอกราบเรียนนะครับขอบพระคุณมากครับ
ครับ
ครับ
อ่านะครับนี่คือ อ่าลูกชายนะครับคุณชัยนามสุขใส งานเปิดถ้ำไขแสงเนี่ย วันที่หนึ่งเนี่ยทั้งวันละครับช่วงเช้าก็ไปถึงเที่ยงก็เปิดถ้ำไขแสงและโรงเรียนการเมืองการทหารของคนรุ่นหกตุลา และช่วงบ่ายครับบ่ายสองโมงจะมีการเสวนาประวัติศาสตร์การต่อสู้ของคนอีสาน ก็ตั้งแต่ยุคเสรีไทยยุคสี่อดีตรัฐมนตรีมาถึงยุคสิบสี่ตุลาจนมาถึงยุคนี้แหละครับยุคไขแสงนะฮะและก็ช่วงเย็นก็มีการบันเทิงโดยศิลปินทั้งในเมืองทั้งในป่านะครับก็ที่พักที่อะไรก็ที่พักขอที่พักก็มีได้สนองได้ครับรอบๆภูมีรีสอร์ทมีอะไรนะครับและก็โรงแรมชั้นหนึ่งที่มุกดาหารก็ไม่ไกลจากดงหลวงนี้นะฮะ ทางก็สะดวกสบายเฉพาะถ้ำไขแสงนี่ก็สามารถที่ไปได้สะดวกเพราะอยู่ติดถนนใหญ่นะครับอ่าไปปลอดภัยเพราะมีป่าไม้ให้ความคุ้มครองอย่างดีนะครับดังนั้นก็ขอเชิญ ไปเที่ยวกันนะครับพี่น้องชาวไทยทุกคนเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะคนที่เคยเข้าป่าหรือว่าเป็นคนฝ่ายสีประชาธิปไตยหรือ อาชีพไหนนะครับก็ไปได้กันหมดนะครับเพราะแหล่งท่องเที่ยวนะท่านไปก็คือนำรายได้ไปสู่ชุมชนนะครับไม่ได้แก่ใครท่านไปกินอาหารท่านไปแวะรับประทานอาหารหรือซื้อผลไม้ล่างไม้อาหารป่าเห็ดอย่างนี้หน่อไม้อย่างนี้ก็ได้ประโยชน์กับลูกหลานแถวแถวภูพานทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นขอเชิญครับและไปร่วมงานกันนะครับเดี๋ยวมีรายละเอียดก็จะคุยอีกทีหนึ่งครับครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับครับครับ
ผมไปเชิญ อ่ะ